สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Fruity Candy นะคะลูกกวาดผลไม้ของค่าย พี จี นะ อ่ะ ขออนุญาตไปดูตารางการจ่ายกันก่อน ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ เกมน่ารักสุดๆ อ่ะสาม free spin นะ เข้าหมุนฟรีซื้อได้นะคะ วันนี้จะมาซื้อให้เพื่อนดูเช่นเดิม bet หนักๆ bet หนักๆ ขอล้างหน้าไปก่อนนะเพื่อนนะ อ่ะ ซาสองหมุน สอง bet สองไม้นะเพื่อนๆนะ วันนี้จะมาเล่นให้ดูสองไม้พอ เกมนี้มันน่ารักกว่า แต่มันทำยังไงวะน่ะ มันแตกไงวะน่ะ อ้าว งง อ้าว ได้ free spin เพิ่มนะ อ่ะ กิมมิคก็คือถ้ามี free spin อยู่หน้ากระตารางเกมของเรานะ มันจะหมุนเพิ่มให้นะ เมื่อกี้ มันไหลยังไงวะเพื่อน อ้าว มันเพิ่มสองหมุนเลยนะ แล้วตัวคุณก็เพิ่มให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ เกมนี้ยังไม่เคยเห็นใครแตกเลยวะ หรือเราวันนี้จะเป็นวันของเราหรือเปล่า อืม ไม่ได้สีส้มต่อนะนี่ เอ้า ทำไมไม่ได้สีส้มต่อวะ เกมนี้มันดูไงวะ อ้าว ได้เพิ่มหมุนนะ แล้วเพิ่มคูณนะ อันนี้อยู่ที่คูณห้านะคะ เออ คูณสิบ อื้อหือ สามพัน ดอกจัง ดอกจัง อื้อหือ อื้อหือ ดอกจังอีกแล้ว มันเป็นวันของเราอ่ะเพื่อน โอ้โห ทั้งหมดนะคะ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ แม่เพิ่มอีกสองหมุนนะเพื่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณหก เออ ได้เพิ่มหมุนอีกนะ นี่ เออ ได้เพิ่มหมุน เออ ตอนนี้มาคูณเจ็ดนะครับ กำไรแล้ววะ ไม้นี้กำไรแล้วนะ เราจะไปต่อไม้สองแล้วเพื่อน อืม อืม เจ็ดพันห้าแล้วนะตอนนี้ จากเราซื้อเท่าไหร่นะ สามพันนะ เราได้กำไรมาทั้งหมด เงินรางวัลทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยนะคะ เราได้กำไรมาทั้งหมด สามพัน นิดๆนะ สามพัน กว่าๆนะ อุ้ย แสนแล้วว่ะเพื่อน แหม่ มันสุดยอดจริงๆ อ่ะ ขอลองกดรางหน้าไปก่อนละกันนะ กดรางหน้าไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันต้องมีห้าตัวป่ะ มันถึงจะแตกให้ใช่ป่ะ อ่ะ ถูกต้องนะ ห้าตัว แม่ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว ก็ห้าแล้วนี่ อ้าว หรือว่าสามช่องวะ อ่ะ หัวใจช่องหนึ่ง แม่ รางวัลแตกนอกนะคะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะ เออ เอา เอากับมันสิ เอา ไม้สอง ตามสัญญา ตามสัญญา สามตัวสิบหมุน ลุย ไม้แรกให้มาเยอะนะ ไม้สองไม่ ไม่คาดหวังนะเพื่อน อ้าว เงียบนะ เหลือห้าหมุนนะ เอ้า ทำไมเราไม่ได้รูปนี้วะ ดูไงวะเนี่ย หรือเรา เราต้องดูยังไงวะน่ะ <laughs> เออ เป็นงงๆอะ สองหมุนเพื่อน โห อย่างที่บอกนะเพื่อนนะ ไม้แรกมันให้มาหนักนะ ไม้สองก็จะเจ็บประมาณนึง อ่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลอลลี่ขอตัวลาไปก่อนละกัน มาซื้อให้ดูละ สวัสดีค่ะ